ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ครับก็จะพามาชมอีก 2 รุ่นครับผมรุ่นนี้ปีที่แล้วครับได้รับความตอบรับมากพอสมควรสำหรับรุ่นนี้ครับผมครับอันนี้ชื่อรุ่น DUO 6.5 ของเราครับทำตั้งแต่สาขาหนึ่งตัวนี้ก็ยังขายดีอยู่ครับผมครับความพิเศษของรุ่นนี้มีอะไรบ้างครับผมครับดอกเบสคู่ครับเหมาะสำหรับใครที่ชอบเบสแน่นๆครับแนะนำเลยตัวนี้จบแน่นอนครับเสียงกลางก็ได้แรงแหลมก็ได้แรงครับผมครับพร้อมด้วยความอึดของตัวนี้ถือว่าทนมากครับผมครับตัวนี้รุ่นแรกผมขายที่ 9,900 นะครับผมครับรุ่นเปิดเพลงธรรมดาไม่มีไมค์ลอยครับผมครับรุ่นนี้เราก็พัฒนามาถึงตอนนี้น่าจะเป็น2ระบบแล้วครับผมครับตอนแรกเราทำแค่เปิดเพลงครับ 9,900 ส่งฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าว่าไม่มีไมค์ครับเราก็จัดไปครับเพิ่มอีกเป็น 10,900 ครับส่งฟรีถึงหน้าบ้านเหมือนกันครับทีนี้ลูกค้าว่าแบตหมดไวครับเปิดเพลงไปร้องไปแบตหมดเสียอารมณ์เราก็จัดสองระบบเข้าอีกครับผมครับก็เป็นรุ่น 11,900 เห็นไหมครับรุ่นนี้ถือว่ามีการพัฒนาขึ้นมาเยอะมากพอสมควรครับทีนี้ ความดังไม่พอครับผมครับอยากได้โหดกว่านั้นนี่ก็มาผลิตรุ่นนี้ออกมาครับตัวนี้ก็ดูโอ8นิ้วตัวนี้ครับผมครับรูปลักษณ์การออกแบบการดีไซน์เหมือนกันหมดครับผมครับเพียงแค่ดอกเบสใหญ่ขึ้นกลางเยอะขึ้นนั่นเองสำหรับรุ่นนี้ครับผมครับและรุ่นนี้ก็มีหลายรุ่นเหมือนกันครับเราทำมาพร้อมลูกค้าทุกรุ่นไม่ว่าเป็นรุ่นธรรมดาเปิดเพลงธรรมดามีแค่แบตราคาแค่ 14,900 บาทครับผมครับทีนี้รุ่นนี้เราก็ข้ามรุ่นมาเลยเป็นตัวไมค์ด้วยแล้วก็2ระบบด้วยครับ 16,900 บาทครับรุ่นนี้จะมีแค่2รุ่นนะครับผมครับรุ่นธรรมดาคือเปิดเพลง 14,900 ส่งฟรีถึงหน้าบ้านรุ่นมีไมค์เราทำ2ระบบให้ไปด้วย 16,900 บาทส่งฟรีถึงบ้านทีนี้ผมจะพามาเจาะลึกว่าในตู้นี้มีอะไรบ้างครับผมครับภายในตัวนี้ผมก็เคยเจาะไปแล้วครั้งหนึ่งลูกค้าก็สามารถกลับมาดูได้ว่าข้างในมีอะไรบ้างครับผมครับ2ตัวเนี้ยข้างบนครับถือว่าเหมือนกันหมดไม่ว่าเป็นทางด้านตัวบทเพลงครับเนี่ยความพิเศษของรุ่นนี้คืออะไรครับผมครับถ้ารุ่นเปิดเพลงธรรมดาครับเนี่ยไมค์นี้จะไม่มีนะครับมีแค่รับระบบบลูทูธธรรมดาครับผมครับต่อมาถ้ารุ่นมีไมค์ก็มีตัวนี้เข้ามาทันทีครับผมครับแล้วก็การใช้งานก็ถือว่าง่ายมากครับง่ายที่สุดครับผมเพราะว่าไม่มีอะไรมากมายครับแค่วอลลุ่มเปิดเสียงแล้วก็เปิดสวิตช์ขึ้นก็ใช้งานได้แล้วครับผมครับตัวนี้ก็ถือว่าพิเศษบอร์ดฟ้าครับผมครับสามารถแยกเบสแยกกลางได้อัตโนมัติเลยสำหรับตัวนี้ครับผมครับตัวเนี้ย บอร์ดก็เหมือนกันครับเห็นไหมครับทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันหมดแต่ตัวนี้มีความพิเศษคืออะไรครับผมครับ ในตัว power ขับเบสเนี่ยเราเพิ่ม power ขับเบสไปอีก1ตัวเท่านั้นครับผมครับตัวเนี้ยใช้ power ขับเบสตัวเดียวกันครับแต่ตัวเนี้ยเราเพิ่ม power ขับเบสไปอีก1ตัวครับเพื่อเข้ากับตัว8นิ้ว2ดอกนี่ง่ายเอาง่ายๆในบอร์ด power ของมันเนี่ยเราขับดอกนี้เราเพิ่มอีก1บอร์ดเพื่อขับดอกนี้ครับเป็นขับข้างละดอกเลยนะครับแล้วก็ดอกเบสเห็นไหมครับ2วอยคู่นะครับผมครับถือว่ามันแน่นอนเบสครับกระจุยกระจายแน่นอนสำหรับรุ่นนี้ครับถือว่าเป็นรุ่นครับที่คนติดตามเยอะมากครับผมครับ
อ้ายเคยมีความฝันที่อาจไกลเกินตัว แต่หัวใจอ้ายก็ยังห่าวใส เจ้าคนเดียวเท่านั้นที่ซอยอ้ายเฮ็ดได้ จับมืออ้ายแล้วย่างไปนำกัน ความฝันที่อาจไกลเกินตัว แต่หัวใจอ้ายก็ยังห่าวใส เจ้าคนเดียวเท่านั้นที่ซอยอ้ายเฮ็ดได้ จับมืออ้ายแล้วย่างไปนำกัน
แล้วก็รุ่นนี้ครับเราทำระบบไฟ2ระบบขึ้นมาด้วยเพราะว่าทุกคนต้องเข้าใจนะครับดอกใหญ่ขึ้น power เยอะขึ้นเนี่ยแบตเตอรี่ก็หมดไวขึ้นอีกครับผมครับแบตเตอรี่ทำไมหมดไวขึ้นเปิดแบบเต็มพลังเต็มพลังเนี่ยยังไงก็หมดแบตเตอรี่ครับจำเป็นต้องมี2ระบบเข้ามาเกี่ยวพันด้วยในการใช้งานครับผมครับแล้วก็จัด2ระบบให้เลยครับผมครับเป็นไงครับ2รุ่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวอัปเดตเนี่ยจุดกำเนิดของรุ่นนี้ก็มาจากรุ่นนี้ครับกำเนิดขึ้นมาก็เดินขึ้นมา แล้วก็คลอดเป็นรุ่นใหญ่มาเป็นรุ่นนี้ครับผมเพื่อตอบโจทย์การใช้งานลูกค้าให้เยอะมากขึ้นครับผมครับลำโพงบลูทูธ เป็นตัวที่ใช้งานง่ายมากครับไม่ต้องปวดหัวเรื่องใช้งานครับใครๆก็ใช้ได้ครับสำหรับใครที่ชอบฟังเพลงชอบร้องเพลงได้บทสำหรับ2รุ่นนี้ครับถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าทุกท่านเลยครับผมครับโอเคครับฝากไว้2รุ่น2ราคาจากเอกซาวด์ครับผมคุณครับผม